มาเสร็จจบพร้อมส่งกลับนะครับทั้งคลิปเพิ่งจะได้พูดนะครับ คืออย่างนี้ครับตอนนี้เราค่อนข้างยุ่งมากนะครับเรากำลังจะย้ายร้านไปตรงราชพฤกษ์นะครับอันนี้บอกในคลิปหลายๆคลิปแล้วนะครับคือตอนนี้มันยุ่งจริงนะครับ อ่ะมา ใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Ceramic Coating ครับแต่เลือกใช้เซรามิกอันดับ 2 ของโลกก็คือเป็นในโปรแกรม Dimension นั่นเองแต่ไม่ได้ full นะไม่ได้ทำอะไรภายในนะครับ นากาโนะนะครับมีความดำจุกจิกหมวกที่ผลิตหลังปี 2022 ครับเขาก็จะมีความจุกจิก เป็นเรื่องปกติของเขานะครับเป็นเรื่องปกติเพราะว่านวัตกรรมสีนวัตกรรมที่แลกเกอร์ที่เขาให้มาค่อนข้างเลยนะค่อนข้างที่จะมีความฉ่ำมากกว่าหมวกปีเก่าๆ แต่นะครับก็จะมีความจุกจิกเป็นของคู่กันเลยผมขออนุญาตเช็ดตรง ด้านล่างหน่อยนะครับตรงสีดำนะครับพอดีว่าเลอะ trim นะครับ trim คือตัวนี้ trim คือตัวที่อยู่ที่ขอบยางนี้นะครับ โอเค อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีโทษทีขออีกทีนะครับ โปรแกรมซูเปอร์เอ้ยไม่ใช่ โปรแกรม Cystal Dimension หรือ Dimension นะครับหรือ Full Dimension นะครับโปรแกรมนี้องค์ประกอบก็คือใช้ลูเปสนะครับในการทำนะครับแต่ผมจะบอกว่าที่เราถ่ายภาพไปอ่ะเราถ่ายภาพผิดอันบอกเลยว่านอนน้อยครับช่วงนี้ทำร้านนะครับ นอนน้อยนอนน้อยต้องขออภัยนะครับรูปถ่ายมันอาจจะผิดเคมีมันอาจจะผิดตัวจริงๆเราใช้ลูเปสครับในตอนโรงงานเราไม่ได้ผิดตัวนะครับถึงผิดเราก็แก้ไขครับเพราะว่าการที่ไม่ได้ใช้เคมีนั้นๆในการขัดแล้วเราพูดออกไปอะครับผลตอบรับมันไม่ถึงผลตอบรับมันไม่ได้แล้วคุณดูแล้วกันว่าพอเราใช้เคมีของลูเปสมันมีความถึกความบึกบึนนะครับเคมีลูเปสเป็นเคมีที่ทิ้งผงขัดแล้วขัดออกดีมากนะครับเคมีมีราคาที่ค่อนข้างสูงครับแต่บางครั้งนะครับเคมีราคาสูงก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้หมวกคุณเลี่ยมได้ เคมีราคาสูงเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นเคมีที่ได้รับมาตรฐานที่ดีครับแต่บางครั้งเคมีราคาสูงไม่ได้ตอบโจทย์ในการทำงานนะ บอกไว้ก่อนนะครับบางงาน case by case เลยครับ case by case เลยนะครับเมนเซนาก็เป็นเคมีที่ดีครับแต่เมนเซนาเป็นเคมีที่ทิ้งผงขัดค่อนข้างเยอะมันจึงทำให้เราอ่ะ ก็ <coughs> เราเลือกใช้แล้วกันเราเลือกใช้แล้วกันเมนเซนาเป็นเคมีที่ดีครับแต่ว่าก็แทบจะเลิกใช้เลยพูดตรงๆนะครับ เพราะว่า บางทีที่เขาทิ้งผงขัดมากๆมันจบงานไม่ได้ครับเช็ดไปเลอะไปเช็ดไปเลอะไปไม่จบสักทีนะครับเราก็เลยทำการเปลี่ยนจากตัวเมนเซนาครับ มาเป็นลูเปสนะครับพอมาเป็นลูเปสปุ๊บอะ เราก็ยังไปเจออีกตัวหนึ่งครับ ก็คือโซแนกครับเป็นเคมีที่ low dust ตัวนี้ก็เป็นตัวแพงเหมือนกันนะครับ low dust ขวดหนึ่งครับขวดหนึ่งที่คุณเห็นนั่นน่ะที่คุณเห็นนั่นน่ะขวด2ขวด 5,000 เอางี้ดีกว่านะครับถือว่าแพงครับแล้วเราใช้เดือนละขวดนะครับ ขัดหยาบเสร็จขัดละเอียดต่อนะครับ ละเอียดเสร็จ fine ต่อครับก็เป็น ultra fine ได้อีกครับนะครับเสร็จแล้วยังจะจบที่ ceramic coat อีกครับเซรามิกเราตัวนี้อันดับ2ของโลกเซรามิกตัวนี้ก็เป็นตัวค่อนข้างเทพนะ เป็นตัวเทพอายุการใช้งานโรงงานเคลมมา9ปีครับแต่ผมก็บอกกับลูกค้าว่า5ปีครับทุก1ปีคุณนำกลับมา maintain ครับคุณใช้ได้เต็มที่เลยนะครับคุณจะเห็นความต่างในความหนานะครับของเซรามิกตัวนี้เลยคุณเห็นได้เลยว่ามันหนาคุณดูได้เลยนะครับตามร่องตามอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเห็นได้เลยและความใสนะครับความใสจะมาจากการ PCS ครับสีดำที่ใสคุณเห็นโลโก้ด้านหลังไหมนั่นน่ะคือความใสนะครับแล้วก็ คุณดูเลยนะครับมีความหนามีความใส สิ่งสำคัญที่เซรามิกทุกตัวให้เซรามิกคือ hard coat คือ ISO 2 นะ ที่เขาให้แล้วคุณควรจะได้ครับ คือความฉ่ำแบบนี้นะครับหมวกคุณจะฉ่ำอย่างนี้อยู่5ปีครับแต่สำคัญเลยคือการดูแลระหว่างทางครับการ maintain เป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องส่งมาให้เราทำแล้วหมวกคุณจะอยู่อย่างนี้5ปีครับในการเปลี่ยนมือนะครับหมวกกันน็อกถ้าเปลี่ยนมือเปลี่ยนเจ้าของเมื่อไหร่นะครับเราจะมีสติกเกอร์ตัวหนึ่งเอาไว้ยืนยันสติกเกอร์ตัวนี้นะครับสติกเกอร์ตัวนี้และแชทนะครับห้ามหายเด็ดขาด เรา warranty ให้ตามนั้น ง่ายๆนะครับคุณแจ้งมานะครับคุณถ่ายภาพเก็บไว้นะครับจริงๆการถ่ายว่าภาพเก็บไว้มันก็ไม่ถือว่าชัวร์เราควรจะให้สติกเกอร์ตัวนั้นอยู่สติกเกอร์ของผมกันน้ำครับสติกเกอร์ที่ผมติดให้มันไม่ใช่เป็นสติกเกอร์แบบกะโหลกกะลาแบบโดนน้ำแล้วยุ่ยมันไม่ใช่ครับอายุมัน5ปีครับผมคิดไว้แล้วกับเรื่องนี้นะครับ จ้ะ แล้วก็ตอนเราทำครับเราต้องถอดสปอยเลอร์ออกสปอยเลอร์พอเราติดกลับอะครับเราจะใช้เป็น position นี้แบบนี้นะ เพราะว่าเราจะไม่ให้เทปกาวอะครับลงไปโดนในส่วนของ ตัวโลโก้ตัวนี้ถ้าโดนนะครับถ้าโดนแล้วเป็นไงโลโก้ตัวนี้บางทีถ้าโดนดึงออกยกได้อีกลอกได้อีกหลุดได้อีกนะครับเพราะฉะนั้น price to pay มันไม่คุ้มเราติดให้ขนาดนี้อยู่แล้วนะครับได้แล้วนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์ดีครับหมวกใบนี้เป็นหมวกมือหนึ่งด้วยเพิ่มความฉ่ำกลับบ้านไปบอกเลยใช้งานอีกยาวๆ นากาโนะใบนี้ชื่อทางสากลเราไม่รู้ว่าชื่ออะไรเราก็เรียกว่า Star แล้วกันเราเรียกว่าดาวแดงแล้วกันนากาโนะดาวแดงแล้วกันผมว่านากาโนะดาวแดงมีเสน่ห์นะ มันเป็นนากาโนะที่สำหรับผมอะผมเจอใบนี้น้อยผมก็เลยรู้สึกว่าผมแปลกตาแล้วก็ดูไม่เบื่อนะครับ สวยครับจบสวยๆดูดิ พี่เขามาแบบไม่ได้นัดด้วยแจ๋วมากมาถึงหน้าร้านเลยนะครับก็ ต่อไปครับไป service กับเราได้ที่ราชพฤกษ์ครับแถวราชพฤกษ์ซอย6เดี๋ยวผมจะลง map ไว้ผมลงแผนที่ไว้ให้แล้วผมก็จะลงผมจะบอกทางไว้ทั้งหมดเลยว่าคุณขับรถมายังไงคุณต้องออกเลนไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตรงนั้นก็เป็นอยู่ริมถนนเหมือนกันนะครับเข้าซอยประมาณ50 เมตรครับแล้วก็สถานที่จะกว้างกว่าที่นี่ดีกว่าที่นี่ครับแล้วก็จะเป็นสัดเป็นส่วนได้มากกว่าที่นี่ครับที่นั่นสามารถรองรับลูกค้าได้รองรับหมวกได้มากกว่านี้รองรับรถได้มากกว่านี้ครับนะคุณลองไปแล้วกันงานเราเชื่อว่าทุกวันนี้งานเราก็ช้าลงแล้วก็ละเอียดขึ้นแต่ที่นั่นนะครับมันจะละเอียดกว่านี้อีกนะครับด้วยการ manage ในเรื่องของสถานที่ของผมเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับรับรองว่าลูกค้าจะไม่ผิดหวังในการมาใช้บริการที่เราแน่นอนครับผมเราไม่ใช่แค่คนทำหมวกครับเรามากกว่านั้นแน่นอนคุณลองดูแล้วกันนะโอเคงั้นเจ้านากาโนะ ดาวแดงใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ